เชิงเลยนะคะถ้าใครเคยใช้เนี่ยครีมไข่มุกตัวเนี้ย นี่แหละค่ะวิธีการใช้งานง่ายมากระหว่างวันระหว่างวันอันนี้คือเนื้อครีมอันนี้เป็นขนาดยี่สิบกรัมนะคะอันนี้เป็นเนื้อครีมของเขาระหว่างวันถ้าเราจะเติมครีมไข่มุกเนี่ยเราสามารถแต้ม แต้มทั่วๆใบหน้าอันนี้สมมติแต้มทั่วๆใบหน้าแล้วเราก็ใช้วิธีการตบนะคะตบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นการแดะถ้าเกิดศัพท์ของคนคังเซนเนอะเขาเรียกว่าจะเป็นการแดะครีมแดะครีมไข่มุกเนี่ยตบไปเรื่อยๆทั่วๆใบหน้าค่ะครีมเขาก็จะเข้าสู่ผิวหน้าไม่ทิ้งคราบไม่ทิ้งเอ่อไม่ทิ้งคราบขาวแล้วก็ครีมจะไม่ค้างเติ่งอยู่บนใบหน้านะสามารถเติมได้ระหว่างวันยิ่งเติมบ่อยผิวของเรายิ่งผ่องยิ่งใสนะคะ อืมแล้วก็อีกหนึ่งคุณสมบัติของครีมไข่มุกก็คือครีมไข่มุกของเราเนี่ยมีเอ่อ เอส พี เอฟ สิบห้า ด้วยยิ่งเติมก็ถือว่าเป็นการป้องกันแสงแดดไปในตัวด้วยนะคะสามารถเนี่ยอยู่ในที่ร่มอยู่ในบ้าน outdoor indoor เนี่ยเราสามารถหยิบครีมไข่มุกขึ้นมาเติมได้เลยนะคะเติมเป็นประจำผิวของเราจะยิ่งขาวยิ่งใสนะคะ มันจะยิ่งทำให้ผิวของเราดูดีดูมีสุขภาพดียิ่งขึ้นนะคะ นี่เลยเป็นตัวเปิดใจที่หลายๆคนพอพูดถึงคังเซนแล้วจะนึกถึงครีมไข่มุกอุ้ย การใช้งานนะคะจิ้วฟูของจิ้วฟูของคังเซนเนี่ย เราใช้ได้หลายแบบไม่ว่าจะเป็นทาแผลสดหลายๆคนบอกแผลสดมา มันแบบสดสดเลยนะลองใช้ตัวนี้ไปพอกแล้วคุณลองสังเกตแผลของคุณดูว่าแผลของคุณมันจะดีขึ้นและอีกอย่างหนึ่งถ้าจะใช้ในเรื่องของความงามที่บอกว่าช่วยลดอาการแสบร้อนใต้ผิว ถ้ากลางวันช่วงกลางวันเนี่ยเราสามารถใช้จิ้วฟูเนี่ยค่ะ ใช้บัวหิมะเนี่ยอ่ะควักออกมา ควักออกมาไม่เยอะ ไม่เยอะนิดเดียว นิดเดียวนะคะนี่ประมาณนี้แล้วเราก็ เอาโลชั่นบีบบีบโลชั่นผสมกับกับจิ้วฟูบีบไปเลยผสมแล้วก็ทาตัวทาตัวได้เลยทาตัวได้เลยมันจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยใสขึ้นเออนี่คืออีกอีกอีกหนึ่งอย่างคือช่วยทำให้ผิวของเราใสขึ้นแล้วก็ถ้าทาในช่วงวันที่บอกผสมกับโลชั่นเนี่ยมันจะเขาจะช่วยลดความแสบร้อนความร้อนที่สะสมอยู่ใต้ผิวของเราระหว่างวันช่วยได้ดีมากเลยนะคะลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูใครที่มีจิ้วฟูของคังเซนอยู่ที่บ้านลองเอาไปใช้ดูอันนี้คือเทคนิคที่เราใช้จิ้วฟูใช้คังเซนมาแล้วสิบห้าปีเราก็จะใช้ ประยุกต์ใช้อะใช้คำว่าประยุกต์อะประยุกต์ใช้ไปเรื่อยๆบางคนก็จะไปเจอไปเจอเทคนิคอีกเทคนิคว่าประยุกต์อะประยุกต์ใช้ไปเรื่อยๆบางคนก็จะไปเจอไปเจอเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งเขาก็จะมาเล่าสู่กันฟังในวงการของคังเซนนะเนาะพอเรามาใช้ตามใช้ปุ๊บเอ้ยมันดีมันเห็นผลเรานำมาบอกต่อด้วยประสบการณ์การใช้งานแล้วก็เป็นผู้ขายมาแล้วสิบห้าปีนะคะก็มั่นใจได้เลยว่า <laughs> มันใช้ดีจริงๆแล้วก็ใคร <laughs> ใครที่รักในการดำน้ำเราเมื่อก่อนแอนตี้มากเลยเกี่ยวกับการดำน้ำเพราะอะไรกลัวแดดกลัวแดดกลัวหน้าไหม้กลัวหน้าลอกกลัวหน้าพังแต่พอเนี่ยเรามาใช้จิ้วฟูนะโอ้โหเชื่อไหมมีอยู่ช่วงหนึ่งเราดำดำน้ำเนี่ยเดือนเว้นเดือนไปกันแบบ ไปกันแบบเดือนเว้นเดือนเลยอะเออถ้าอย่างเงี้ยคือเป็นเป็นคนที่แบบไม่ชอบแดดอะแต่เรามาใช้จิ้วฟูเนี่ยก่อนดำน้ำเนี่ยทาจิ้วฟูไปเลยค่ะทาไปเลยทาบำรุงทาเป็นมอยเจอไรเซอร์บำรุงผิวหน้าทาที่ผิวหน้าของเราได้เลยนะแล้วหลังจากนั้นก็ทากันแดดทำทุกอย่างปกติแล้วก็ดำน้ำลงไปดำน้ำทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ปกติเลยพอขึ้นมาคุณสังเกตนะคนที่ใช้จิ้วฟูหน้ามันจะแบบหน้าเขาจะแบบไม่คล้ำเหมือนคนที่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ทาเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เห็นได้ชัดก็คือว่า หน้าของเรามันไม่แสบไม่ลอกเออมันไม่แสบไม่ลอกไม่ไหม้แต่คนที่ไม่ได้ใช้ใช้ครีมทั่วไปเนี่ยเขาก็จะมีอาการแสบๆผิวผิวพังผิวเขาเรียกอะไรผิวไหม้อะผิวลอกอะเออเนี่ยตัวเนี้ยเรามันใช้ดีอะใครที่ชอบกิจกรรมกลางแจ้งแนะนำให้ทาก่อนออกไปทำกิจกรรมทาจิ้วฟูเป็นมอยเจอร์บำรุงนะคะแล้วก็ทาแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เราชอบเป็นการใช้งานเป็นการส่วนตัวก็คือเราเป็นคนปากแห้งถ้าได้กลับไปดูคลิปเก่าๆที่ลงไว้จะสังเกตเห็นเลยว่าปากของเราเนี่ยเราจะมีปัญหาเกี่ยวกับปากมากๆปากของเราเนี่ยจะแห้งแล้วก็จะลอกแบบเป็นแผ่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 นพร้อมที่จะหลุดลอกออกมาเป็นแผ่นพร้อมที่จะแบบเลือดไหลซิบๆอ่ะอืมตัวเนี้ยเราจะใช้ทาเป็นประจำนะคะทาเป็นประจำยิ่งแบบเร่งด่วนเนาะฟื้นฟูเร่งด่วนเนี่ยใช้ดีมากเลยนี่ค่ะทาเป็นมอยเจอร์บำรุงปากได้เลยแล้วก็ตามด้วยลิปลิปต่างๆที่คุณมีนะอยากจะลิปสีลิปมันลิปกลอสลิปอะไรแต่ต่อมีอะไรอะสามารถทาได้เลยไม่มีปัญหาใดๆทั้งที่แล้วสีลิปก็ไม่เพี้ยนด้วยอืมเนี่ยค่ะทาไปเลยมันบำรุงริมฝีปากได้ดีมากให้ความชุ่มชื้นกับริมฝีปากข้อศอกด้านเข่าด้านศอกด้านเข่าด้านเนี่ยอายุอายุสี่สิบสามเข้าสี่สิบสี่ข้อศอกไม่ด้านแต่ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับข้อศอกด้านผิวด้านสามารถเอาจิ้วฟูมาทาได้เลยค่ะทาวนวนวนเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับให้กับข้อศอกให้กับผิวแล้วตรงเนี้ยของคุณเนี่ยจะดีขึ้นสวัสดีค่ะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดใจให้ด้วยนะคะกันแดดของคังเซนมีอยู่สามชนิดด้วยกันชนิดแรก Flash Control กันแดดของคังเซนมีอยู่สามชนิดด้วยกันนะคะชนิดแรก Flash Control ชนิดที่สอง นีน่าคาเลน ชนิดที่สาม Gold Edition กันแดด Gold Edition ทั้งสามตัวนี้คือคือกันแดดของคังเซน Edition ตัวนี้จะเป็นกันแดดในรูปแบบของเนื้อเนื้อโลชั่นเนื้อน้ำนมที่ซาทาปุ๊บมันซึมเข้าสู่ผิวได้เลย ตัวนี้ค่ะ Gold Edition นี่มันจะอยู่ในกล่องนี้ นี่นะคะ Gold Edition เนื้อเขาก็จะเป็น เนื้อโลชั่นที่บอกว่าเนื้อเขาจะเป็นเนื้อโลชั่น นะ เนื้อโลชั่น เนื้อโลชั่นเนื้อน้ำนมนี่ ถ้าทาเข้าสู่ใบหน้า สมมุติเราทาที่หน้า ทาไปนะคะ เนี่ยเห็นปะแค่ลูบแป๊บเดียว ลูบแป๊บเดียวเท่านั้นเองเห็นไหมเนื้อน้ำนมเนื้อโลชั่นของเขาเนี่ยจะซึมเข้าสู่ผิวได้ดีมากๆ ป้องกันรังสี ยู วี เอ ยู วี บี เอส พี เอฟ ห้าสิบ ด้วยนะคะ แล้วก็หน้าจอแสงสีฟ้าเขาก็ช่วยป้องกันได้ด้วย นี่ค่ะ เห็นไหมทิ้งไว้แป๊บเดียว เนี่ย ซึมเข้าสู่ผิวแล้ว ไม่ทิ้งคราบ ไม่ทิ้งคราบขาว เพราะกันแดดบางตัวน่ะ ใช้แล้วมันจะทิ้งคราบขาว ทิ้งคราบลอยบนผิวก็คือมันไม่ซึมเข้าสู่ผิวเนาะ ตัวนี้จะซึมเข้าสู่ผิว ระหว่างวันสามารถนำมาเติมได้เลยนะคะ ป้องกันรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ได้เลย ยิ่งเติมยิ่งป้องกันผิวของเรายิ่งดูดีมีสุขภาพที่ดีด้วย ตัวถัดมา กันแดดตัวที่สอง นีน่าคาเลนหรือคิมมี่ นีน่าคาเลนหรือคิมมี่ ตัวนี้เป็นครีมกันแดดที่มีส่วนผสมของรองพื้น ตัวนี้นะคะ เป็นกันแดดที่มีส่วนผสมของรองพื้น ใครที่อยากจะออกงาน เน้นออกงาน เน้นงานแบบหน้าฉ่ำวาวฉ่ำโบ๊ะเออปกปิดเนียนเรียบกริบเลย เราเน้นเราแนะนำเป็นตัวนี้ครีมมี่ แล้วถามว่าระหว่างวันใช้ได้ไหม ถ้าไม่ออกงานใช้ได้ไหม ใช้ได้เหมือนกัน ไม่ออกงานก็ใช้ได้ แต่ใช้ในปริมาณที่ ที่น้อยลงมาค่ะ เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะเนื้อแน่นและปกปิดดีมากๆ กันแดดครีมมี่ของคังเซนนะคะตัวถัดมาเป็น Flash Control กันแดดกันแดดของคังเซนมีอยู่สามชนิดนะคะ ตัวนี้ตัวที่สามเป็น Flash Control Flash Control ของคังเซนเนี่ยแตกต่างกับครีมมี่ยังไง สองตัวนี้เป็นกันแดดเนื้อปกปิดทั้งคู่ แต่ข้อแตกต่างของเขาก็คือ Flash Control เนี่ยจะเบาเบาบางกว่า เบาบางกว่าครีมมี่ ครีมมี่จะเน้นปกปิดเน้นฉ่ำโบ๊ะเลยค่ะ ตัวนี้จะเบาบาง เนื้อของเขาก็จะคล้ายๆกัน แต่ความเบาความบางจะจะเยอะกว่า นี่ อันนี้ใช้นิดเดียวเอง ตัวนี้เป็น Flash Control เนื้อครีมมี่กับ Control ค่อนข้างคล้ายกันกับแฟลชเนี่ย เนื้อเขาจะคล้ายๆกัน เห็นไหมแล้วทาทาทา ทานิดเดียว มันจะเป็นกันแดดที่ผสมเนื้อแป้งอะค่ะ ทาแล้วก็คือจะเนียนจะแบบ จะเนียนจะใสผิวคือ ไม่ต้องทาแป้งก็เอาอยู่อะเออผิวจะดีเห็นไหมผิวจะเนียนมักฝั่งนี้ทาผิวจะเนียนต่างกันเลยเห็นไหมคะ ผิวเนียนต่างกันเลย เนี่ย เด็กๆวัยรุ่น ก็ชอบชอบใช้สบู่ตัวนี้ดียังไง ดีตรงที่ว่าเขาช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยลดความมันคราบความหมองคล้ำเนี่ยถ้าคุณได้ลองใช้นะใช้ปุ๊บเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าความหมองคล้ำบนใบหน้าเนี่ยเบาลงแล้วบนตัวสบู่เนื้อสบู่ของเขาเนี่ยพอแกะออกมามันจะมีผงผงถ่าน charcoal อยู่บนบนก้อนสบู่ด้วยตัวนี้จะเป็นช่วยในเรื่องของการสครับผิวเราสามารถทาวนๆอย่าไปทิ้งนะมันเป็นของดีเออบางคนบอกไม่รู้เอ๊ะมันมีผงผงผงอะไรไม่รู้เอาน้ำราดทิ้งหมดเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยใช้สบู่ charcoal เนี่ยมันจะมีผงในตัวสบู่ก็มีก็มีผงผงของ charcoal นะผสมอยู่ด้วยแต่ถ้าเกิดใช้ใหม่ๆตรงนี้จะแบบเยอะมากก็คือเอามาสครับสครับเป็นการสครับเปิดผิวทำความสะอาดผิวได้ดีมากคือตัวนี้เลย เนี่ยได้สารอะไรเช้ามาเนี่ยคุณได้รับรับยาสีฟันไปเนี่ยคุณลองแปรงฟันนะและเช้ามาคุณลองสังเกตดูตัวเองนะว่ากลิ่นปากของคุณอาการอาการต่างๆที่เคยเกิดขึ้นกับตัวคุณไม่ว่าจะเป็นกลิ่นปากเหม็นเปรี้ยวเหม็นบูดหรือคราบน้ำลายบูดเลยอะเออแล้วแบบพอตื่นมามันจะมีอาการบูดบูดของปากอะเนาะเหม็นเน่าเหม็นน้ำลายบูดอะคุณลองสังเกตอาการเบื้องต้นเลยอาการเบื้องต้นเลยนะปัญหาเบื้องต้นที่ทุกคนเป็นแล้วเห็นเห็นเห็นชัดเห็นผลชัดเจนเห็นผลไวอ่ะก็คืออาการเหล่านี้แนะนำเลยว่าพอได้ไปให้สังเกตอาการที่เราพูดไปเนี่ยน้ำลายบูดน้ำลายเหม็นน้ำน้ำลายบูดน้ำลายเหม็นเหม็นเน่าน้ำลายเหม็นเปรี้ยวเนี่ยให้ลองสังเกตดูว่ามันลดลงจริงไหม แล้วอย่างที่สองที่ให้สังเกตดูหลังจากที่แปรงฟันด้วยยาสีฟันคังเซนไปแล้วนะให้สังเกตดูว่าคราบเวลาเราแปรงฟันเนี่ย ถ้าเป็นยาสีฟันทั่วๆไปอ่ะเราแปรงไปแป๊บเดียวใช่ปะมันจะมีความรู้สึกว่าปากมันหนักๆปากมันจะไม่สะอาดอ่ะมันเหมือนมีคราบอะไรตลอดเวลาที่ปากอ่ะ ให้ลองสังเกตดูอาการที่สองถ้าคุณแปรงไปแล้วเนี่ยถ้า ถ้าอาการที่สองเนี่ยคน ที่มันแตกต่างยาสีฟันคังเซนที่มันแตกต่างกับของคนอื่นอาการที่สองคือเวลาเราแปรงแล้วฟันไม่สะอาดมันจะหนักๆปากมันจะมีคราบแบบสากๆอ่ะเหมือนมันมีความรู้สึกเลยว่าปากไม่สะอาดให้ลองสังเกตดูว่าใช้แล้วอาการตรงเนี้ยมันเป็นยังไง นี่รอตหมดอายุสองหกนะคะ แล้วก็สินค้าของคังเซนทุกตัวเนี่ย จะซีลเห็นไหมจะซีลยกเว้นกลุ่มของนีน่าจะไม่มีการซีลมา สินค้าของคังเซนเนี่ยจะมีการซีลซีลแบบนี้เลย อ่ะ นี่ กลิ่นของเขาก็จะเป็นกลิ่นแบบผู้ดีผู้ดี luxury หน่อยๆอืมใครอยากได้โรลออนที่แบบกลิ่นไม่ตลาดกลิ่นแบบเออดีๆกลิ่นแบบหอมๆหอม luxury เนี่ยแนะนำให้กดไปลองใช้ดูตัวนี้นะคะ สอง มันจะมีเราจะทำตะกร้าหนึ่ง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 ชิ้นกับสองชิ้นเอาไว้ถ้าใครใช้อยู่แล้วหรือว่าจะซื้อไปแบบหารกันกับเพื่อนเนี่ย ก็กดสองชิ้นเลยนี่ค่ะหัวจะเป็นอย่างนี้หัวลูกกิ้งนะ นี่กิ้งกิ้ง อืม กลิ่นหอมแล้วก็แห้งด้วยทาแล้วแห้งไม่ทิ้งคราบเหลืองบนผิวจักแร้บนผิวเสื้อของเราหลายๆยี่ห้อเนาะหลายๆยี่ห้อที่เคยใช้อ่ะอืมหอมหลายๆยี่ห้อที่เคยใช้อ่ะ ที่แบบอืมไปสังเกตเราเองแล้วกันนะว่าเสื้อของคุณเนี่ยมันตรงจักแร้อ่ะมันเหลืองไหมมันเป็นไตขาวๆไหมบางยี่ห้อเนี่ยหูเกาะเกาะแข็งกรังเลยนะคราบเหลืองเหมือนแบบเหมือนเสื้อขึ้นลามันจะเกาะแข็งแบบกังเลยแต่ของคังเซนเนี่ยไม่ทิ้งคราบเหลืองนะคะแล้วก็เต่าไม่ดำด้วยเออ เต่าไม่ดำกลิ่นไม่มีไม่ทิ้งคราบเหลืองนะคะแล้วก็เต่าไม่ดำด้วยเออ เต่าไม่ดำกลิ่นไม่มี อันนี้อายุสี่สิบสามไม่เลเซอร์ขนไม่เลเซอร์จักรแลไม่ทำใดๆทั้งสิ้นก็คือ เหมือนสาวอายุเยอะแล้วแล้วเราก็ไม่ได้แบบไปถึงขั้นจะต้องไปเลซงเลเซอร์ก็ใช้ตามวิถีที่เราใช้ก็คือสวยตามธรรมชาติธรรมชาติลงโทษหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็อีกหนึ่งตัวที่อยากจะแนะนำนี่โรลออนผู้ชายตัวเองก็ใช้อยู่อืมหอมตัวเองก็ใช้อยู่ถามว่าผู้ชายมันเป็นโรลออนผู้ชายแต่ทำไมผู้หญิงถึงใช้กลิ่นสองตัวนี้มัน มันกลิ่นแตกต่างกันแต่แบบความหอมมันคนละแบบอ่ะมัน มันละมุนคนละแบบอ่ะ อืมอันนี้จะหอมแบบหอมหวานหวาน อันนี้จะหอมแบบ sport sport ละมุน sport sport อันนี้จะหอมแบบหอมหวานหวานหอมผู้หญิงกลิ่นแบบ luxury หวานหวาน มันหอมทั้งคู่อ่ะเออลองกดไปใช้ดูเหอะบอกไม่ถูกอ่ะ ลองกดไปใช้ดูถ้าเกิดใครอ่ะอยู่ อยู่อยู่กับแฟนหรือว่าจะไปแชร์กันกับเพื่อนเนี่ยลองลองกดไปเปรียบเทียบดูว่าทั้งสองตัวนี้มันมันหอมจริงๆอ่ะแล้วก็เป็นหอมหอมที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยนะเป็นกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยหายี่ห้ออื่นที่แบบกลิ่นคล้ายกันหรือว่าใกล้เคียงกับอันเนี้ยมันไม่มีนะแล้วก็คุณสมบัติที่เด่นๆก็คือเสื้อไม่เหลืองค่ะเสื้อไม่เหลืองจักแร้ไม่ดำ น้อยอ่ะแทบจะไม่เป็นเลยเออ แล้วก็ ถ้าแบบเนี่ยอย่างเงี้ยบางคนเนี่ยใช้นะยี่ห้ออื่นๆเนี่ยอู้ใช้ปุ๊บเนี่ยคราบแบบ คราบเหลืองเห็นชัดมากเลยนะยกจักรแล้มาทีเนี่ยเสื้อขาวนี่เห็นเลยว่าหูมันเหลืองอะทั้งเหลืองแบบบางคนไม่กล้าโชว์จักรแล้นะเพราะว่าอะไรเสื้อมันเหลืองอืมแล้วก็ แล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยระงับกลิ่นได้ดีมากระงับกลิ่นระงับเหงื่อได้ดีมากลองกดไปใช้กันดูนะคะ Luxury คังเซนเอ่อโลโลออน Charming Charming Roll On Luxury ตัวนี้สีชมพูเนี่ยลูกค้ากดใช้กดสั่งเข้ามาเยอะมาก หลายๆคนติดใจใช้ครั้งแรกครั้งที่สองทักมาบอกอุ้ยใช้ดีติดใจสั่งต่อค่ะ เออ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวบอกก่อนว่า โลออนของคังเซนเนี่ยมีอยู่สามชนิด โลออนของคังเซนมีอยู่สามชนิด อันนี้จะเป็นกลุ่ม stick กลุ่มสารส้มกลุ่มที่แบบไม่มีกลิ่นแต่ช่วยระงับเหงื่อระงับ ระงับความเหม็นอะความเหม็นเปรี้ยวระงับความคราบเหงื่อได้ดีช่วยทำให้แบบคนที่เหงื่อออกจากแรงเยอะๆลองเอาตัวนี้ไปใช้ดู ระงับเหงื่อเราทำเซ็ตคู่ไว้ด้วยคู่อย่างนี้ คู่นี้ จะมีทั้งเหลืองและชมพูคู่กันลองกดไปใช้กันดูใครชอบแบบไหนลองกดไปใช้กันดูตามความชอบเลยนะคะ นี่อันครีม Glow Edition เป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับคนที่มีปัญหาใบหน้าหมองคล้ำฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้าหรือว่าเกี่ยวกับความกระจ่างใสบนใบหน้าแนะนำให้ใช้กลุ่มตัวนี้เลยนะคะครีม Glow Glow Edition นะคะตัวนี้หนึ่งกระปุกคุณลองสังเกต ลองสังเกตผิวหน้าของคุณนะก่อนใช้ว่าผิวหน้าของคุณเป็นยังไงเพราะหลังใช้หมดไปหนึ่งกระปุกคุณลองดูว่าผิวหน้าของคุณจะละเอียดขึ้นแล้วก็จะมีความ bright ใช้คำว่า bright นะไม่ใช่ว่าขาว bright มีความสว่างเออผิวอะละเอียดขึ้นแล้วก็มีความ bright ความสว่างของผิวขึ้น อืมเนื้อครีมของเขา เห็นไหมทุกตัวของคังเซนจะมีซีลมานะ เนื้อครีมของเขาจะเป็นแบบนุ่มๆเป็นแบบเยลลี่เป็นแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นแบบเยลลี่ทาแล้วแบบ แบบเข้าสู่ผิวอ่ะเออมัน มันแห้งซึมเข้าสู่ผิวมันเป็นครีมก็จริงแต่เป็นครีมที่ทาแล้วเข้าสู่ผิว นี่นะคะ มาแพ็กเกจเขาก็สวยงามเปิดออกมาปุ๊บ นี่เนื้อครีมเขาจะแบบครีมแบบคัสตาร์ดอ่อนๆเป็นกลุ่มคัสตาร์ดอ่อนๆ นี่ มา นี่นะนี่นะ นี่เนื้อครีมของเขา มันจะไม่หนักหน้าเป็นเนื้อครีมเป็นครีมทาผิวที่เป็นรูปแบบเนื้อครีมแต่ครีมไม่ค้างอยู่บนใบหน้าแล้วเป็นครีมที่ซึมเข้าสู่ผิวได้ไวมาก นี่ค่ะ แล้วก็แบบมันจะนุ่มมันจะแบบเออผิวมันจะละเอียดขึ้นน่ะถ้าใช้ตัวเนี้ยบอกเลยว่าผิวละเอียดขึ้นและนุ่มขึ้นและดีขึ้นด้วยลองใช้ดูตัวเนี้ยคนที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้าใบหน้าหมองคล้ำใบหน้าแบบเนี้ยแห้งไปแล้วใบหน้าที่แบบไม่มีความใสขาดความผ่องความขาดออร่าถึง ถ้าอยากได้ผิวใสผิวสว่างผิวมีออร่านะหนึ่งบำรุงให้ดีสองปกป้องต้องมาสามให้อาหารกับผิวรับรองสาม step เนี้ยผิวของคุณปังอ่ะเออผิวแบบ bright ผิวปังเวอร์อ่ะ ผิวแบบมันจะแบบผิวพอดีเลยอ่ะผิวแบบไม่ต้องทาแป้งแต่ผิวผิวใสผิวมีออร่า วกกลับกันมาที่ยาสีฟันนึกขึ้นได้ บางคนเห็นเขาบอกว่าเขาปวดฟันเขาบอกว่าเขาปวดฟัน เขาทำยังไงไม่รู้เขาปวดฟัน เขาก็เลยเอาเนี่ยแปรงฟันปุ๊บแล้วเขาก็อมอ่ะเอออมเขาเรียกอมฟองของยาสีฟันอมไว้ในปากสักหนึ่งนาทีเนี่ยแล้วค่อยบ้วนออกอาการปวดฟันมันน้อยลงเนี่ยเนี่ยเนี่ยใครมีอยู่ลองเอาตัวนี้ไปใช้ดูนะถ้าคุณมีอาการปวดฟันเสียวฟันเนี่ยเวลาแปรงฟันเนี่ยอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบบ้วนน้ำยาทิ้งเนาะให้ลองอมไว้อมไว้สักครู่หนึ่งแล้วค่อยบ้วนทิ้งลองดูว่าอาการเสียวฟันปวดฟันอย่างเงี้ยมันหายจริงไหมเพราะว่าลูกค้าบอกเลยว่าเขาไปอมอมแล้วแบบ มันดีขึ้นมันดีขึ้นเจ็บฟันน้อยลงปวดฟันน้อยลงลองดูลองดูลองดูแต่เราเราเราก็ยังไม่เคยเป็นนะแต่ก็ไม่อยากเป็นด้วยแหละยังไม่เคยยังไม่เคยใช้ว่าอมแล้ว อาการเสียวฟันปวดฟันมันน้อยลงจริงไหมอันนี้เราก็ยังไม่เคยนะถ้าใครมีอาการเหล่านี้แล้วมียาสีฟันคังเซนอยู่ที่บ้านเนี่ยลองดูนะแปรงฟันเสร็จให้อมอมอมฟองเขาไว้อมฟองของยาสีฟันคังเซนไว้แล้วค่อยบ้วนทิ้งลองดูนะว่ามันเห็นผลไหมแล้วมาบอกด้วยนะมาคอมเมนต์บอกด้วย